ครับ สวัสดีครับ พบกับอาจารย์เดียวสื่อสารโลกนะครับ เทปนี้จำเทปไม่ได้เนาะว่าเทปที่เท่าไหร่นะ จะเล่าเรื่องก่อนที่จะเข้าคลิปให้ฟังเนาะเรื่องนี้มีอยู่ว่าเนาะมี FC อ่ะของอาจารย์เดียวนะส่งเรื่องราวมาว่า หลานของเขาโดน ผีปอบเข้าสิงเนาะคือหลานคนเนี้ย เขาอยู่ที่ภาคอีสานเนาะแล้วคราวเนี้ย พ่อเขาก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเนาะแต่แม่เขาก็เสียไปแล้วคือญาติทางอีสานน่ะเลี้ยงดูไม่ได้ก็ส่งต่อมาให้ญาติที่จังหวัดลพบุรีเลี้ยงเนาะคราวนี้ ประเด็นคือทางญาติที่อีสานน่ะที่เขาไม่เลี้ยงต่อเขาบอกว่าเด็กคนนี้โดนผีปอบอ่ะ แฝงอะนะสิงเนาะก็พยายามปัดให้พ้นจากการดูแลของเขาเนาะญาติที่ลพบุรีก็สงสารก็เลยเอามาเลี้ยงเนาะ คือเด็กคนนี้จะมีอาการแปลกๆคือว่า คือเขาจะเป็นคนเงียบๆขรึมๆนะตอนกลางคืนก็จะไม่นอนนะลุกมามองหน้าคนในบ้านคือทำตัวแปลกๆอ่ะ ซึ่งเขาก็ส่งรูปมาให้ผมดูแล้วนะผมก็ดูแล้วเขามีจิตวิญญาณของอสูรกายแฝงอยู่3ตนเนาะแต่คนภาคอีสานเขาเรียกว่าผีปอบนะแต่ถ้าศัพท์ของผมก็คือผีอสูรกายนั่นแหละเนาะก็เดี๋ยวผมจะลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้าน เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรนะ หมู่บ้านการเคหะ หมู่บ้านเอื้ออาทรนะจังหวัดลพบุรีเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะลงพื้นที่ไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวติดตามชมในคลิปต่อแล้วกันนะใครมีเรื่องราวนะเดือดร้อนหรือ เรื่องราวแปลกๆนะที่พิสูจน์ไม่ได้นะติดต่อมาที่เพจอาจารย์เดียวสื่อสารโลกนะครับยินดีช่วยเหลือทุกคนนะฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมช่องได้ดาบปากผีนะครับวันนี้มาลงพื้นที่ที่จังหวัดลพบุรีที่นี่ตำบลอะไรครับโอเค
ท่าแข
ตำบลท่าแคอ๋อโอเคก็ อันนี้ชื่อคุณอะไรนะครับ
บุ๋มค่ะ
คุณบุ๋มให้ เพื่อนของแม่ดาบใช่ไหมติดต่อมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
คุณบุ๋มมีอะไรจะให้ดาบมาช่วยเหลือ
ก็อยากจะให้ช่วยเหลือแบบเพราะเห็นเขาว่ากันว่ามันเหมือนแบบมีอะไรอยู่กับน้องแฝงน้องมา
ที่วันนี้ น้อง อ่าอ่า
คือหลานนั่นแหละหลานคือมาจากบุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบไม่
อ่า อ่า
มันไม่โอเคอะไม่ปกติคือมันทำให้เราไม่ปกติอะเราอยากให้น้องหายปกติเออ
ไม่ปกติอ่ะ
อืม
ก็เลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเลยแนะนำให้ไปหาตัวเองเออก็เลยว่าตัวเองน่าจะช่วยเราได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าครับก็ ทางเพื่อน FC อ่ะกิ๊กก็ส่งรูปมาให้ดูเนาะส่งรูปน้องเขามาให้ดูเนาะ เขาบอกว่าอะไรนะมีผีปอบเหรอ
เออเขาบอกว่ามีปอบ
อ่ะ อ่ะเล่าให้ฟังดิว่ายังไง
ก็มีนายแหละบอกว่าเออนายเขาก็แบบมีเซนส์อะไรเงี้ยบอกว่าน่าจะเป็นปอบนะแฝงอยู่ในตัวน้องนะอะไรอย่างเงี้ย
นายเออ เออ
แล้วก็เครียดก็เลยคุยกับกิ๊กเรื่องนี้กิ๊กมันก็เลยบอกว่าเรามีเพื่อนเพื่อนเราช่วยได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแล้วนะแล้ว เล่าเรื่องอะไรคุณแม่เขายังไงตอนแรกน้องคนนี้อยู่ที่บุรีรัมย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคือ
ก็
คือเด็กอยู่กับแม่ใช่ไหม
อยู่กับแม่แล้วเหมือนก่อนหน้านี้
อ่า การเล่าเท้าความตั้งแต่แม่เขาเป็นสาวเลยยังไงที่
ก็คือสมัยตอนที่แม่เขาเป็นสาวอ่ะก็คือก็ปกตินะแล้วเหมือนว่าเขาเหมือนจะมีรูตรงนี้ใช่ไหมตรงสะโพก
อ่า อ่า ถาม
รู้สะโพก
เออ
เป็นรูอะไรอ่ะ
แล้ว คือเวลาวันพระเขาจะปวดนี่ยายน่ะไปเอาของที่ศรีสะเกษ
คือคุณแม่ของน้องคนเนี้ย
เพราะว่า ใช่
อ่า
ยายอ่ะยายแกก็
อ่า
คือวันพระน่ะน้องเขาจะปวดตรงรูตรงนี้เขาก็ไปศรีสะเกษไปกับพวกเขาแหละมารถตู้ไป
อ่า ครับ
เช่าไอ้นี้มามันเป็นน้ำมันพราย
อ่า
พอทาปุ๊บเขาก็เลยเป็นแบบ
ไม่ปกติ
ก็ไม่ปกติเลย
เป็นยังไงอ่ะมันไม่ปกติยังไงคือมันไม่ใช่คนเดิมใช่ไหม
มันอะ ไม่อะ
ไม่ใช่คนเดิมค่ะเหมือนแบบว่ากรี๊ดกราดอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือน
อืม เหรอ
พัง
แม่น้อง
ไม่ปกติเลยอะไรอย่างเงี้ย
ของทุก อย่างเลยอ่ะ
แล้วยังไงต่อแล้วหลังจากนั้นต่อมาก็มีน้องใช่ไหม
ก็เขา ก็เป็นมาเรื่อยๆแบบแต่ก็คือก็เหมือนแบบพาไปรักษาเนาะพาไปว่าไปเข้าหาจิตเวช
มาเรื่อยๆหาจิตเวช
อ๋ออ๋อ
อ่ะก็ทานยาให้เขาทานยาอะไรอย่างเงี้ย
แม่ของน้องใช่ไหมแล้วหายไหมไปหาหมอ
ใช่ค่ะ
ก็หาย
จิตเวช
ก็หาย
หาย
หาย
แต่ก็ต้องกินยาจนมามี
สรุปมันเกิดจากน้ำมันพรายใช่ไหมถึงเป็น
น้อง
ใช่ใช่ใช่
อาการถึงเป็นแบบนั้นนะใช่ไหมปกติก็เป็นคนปกติเหมือนเราใช่ไหม
ใช่ ปกติ
แล้วยังไงแล้วพอคุณแม่มีน้องคนนี้แล้วยังไงต่อ
ก็ปกติก็เลี้ยงลูกจนอายุ15 ปีเขา ก็ เขาก็เครียดนั่นแหละทีนี้
เครียดเรื่องอะไรเรื่องชีวิตส่วนตัวใช่ไหม
ไอ้เรื่องส่วนตัวมันไม่น่าจะมีเพราะว่าทางนี้ก็ส่งตังเขาตลอดทีนี้ มาตอนหลังอ่ะมาตอนหลังอ่ะเขาโทรบอกแม่ว่า มีคนให้ไปตายไปตายซะไปตายซะ
อ๋อมีคนบอกแม่คนน้องคนเนี้ย
ใช่
อ่า
พออีก2 วันอ่ะเขาโทรมาหาแม่อีก2 วันเขาก็ไปเลยที่ว่าเขาพูดเล่น
ไม่มีใครให้ไปตายคือมีคนคุยในหัวเขาเหรอในตัวเขาใช่ไหมอ่า
เขาว่าในสมองเขาใช่
แล้วเขาก็ไปผูกคอตายเหรอ
ไป
แล้ว
น้องเขาเห็นคนแรก
น้องเขาเห็น
เห็น
เห็นแม่ผูกคอเหรอ
นี่เขาก็ไปบอกญาติญาติว่าแม่เป็นไรก็ไม่รู้มาดูกันก็เรียบร้อย
อ๋อ อ่าแล้วน้องคนเนี้ยเคยคิดจะผูกคอตายด้วยป่ะหรือยังไงมีป่ะ
เคยผูกแล้วเชือกขาดแม่ไปเห็น
ก่อนที่แม่เขาจะผูกอ่ะ
ใช่
น้องเขาผูกเองก่อนใช่ไหม
ผูกเองแล้วเชือกขาดแม่ก็ไปเห็นก็ไม่เป็นไร
เหรอ เหรอ แล้วอันนี้น้องจำเหตุการณ์นั้นได้ไหมอ่ะ
จำได้
แล้วทำไมหนูถึงไปผูกคอล่ะครับ
จ้ะ
เพราะว่า
ได้
เพราะว่าอะไร มันมีใครบอกไหมหรือเราอยากผูกเอง ฮะ
จ้า
จ้ะ
อยากผูกเองเหรอ มีใครบอกในหัวเราไหม
มีปล่อยเลย
มีปะปล่อยเลยคุยเลยพูดเลย
ปล่อยปล่อยปล่อยให้น้องพูดไปเลย
พูดกับพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จะมาช่วยวันเนี้ย พี่คุยกับเขาแล้วล่ะว่าจะพี่จะมาช่วยเขาคงไม่อะไรกับพี่หรอกเพราะพี่มาดี เดี๋ยวพี่จะเอา ที่แฝงอยู่ในน้องอ่ะมีสามตัวนะตอนเนี้ยมีแม่น้องอยู่ในร่างกายน้องด้วยแล้วก็มีญาติทางพ่อน้องอีกสองคนเนาะเดี๋ยวน้องไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ น้องพอจะคุยกับพี่ได้ไหมว่าวันที่น้องจะไปผูกคอตายเนี่ยเขามาพูดว่ายังไง
เขาพูดเสียหายๆอะไรประมาณนี้
อ๋อ เราได้ยินตลอดเลยใช่ไหม
เออ
จ้า
แล้วทุกวันนี้เขายังมาคุยกับเราอยู่ไหม
ยังคุย
ยังคุยอยู่รู้ไหมว่ามีกี่คน
สองสามคน
มี3 คนนะพี่ดูอ่ะแล้วก็ไม่ใช่ผีปอบนะ
ใช่
ทางอีสานนะจะบอกว่าเป็นผีปอบแต่ที่ดาบดูนะเป็นผีอสูรกายนะก็คือผีที่พวกมีฤทธิ์นะเสียชีวิตไปแล้วก็มีฤทธิ์ก็เล่นพวกคุณใส่มนต์ดำอะไรเงี้ยนะ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแม่น้องต้องมาอยู่ในร่างน้องด้วยแล้วก็ญาติทางพ่อซึ่งก็ไม่รู้ว่าญาติทางพ่อเขาคือใครบ้างใช่ไหม ที่เสียไปแล้ว2 คน วันนี้ก็เนาะก็จะมาช่วยให้น้องขอปกติแหละเนาะไม่ต้องกลัวพี่นะ พี่คุยกับใช่เมื่อวานนี้พี่เข้าสมาธิฌานแล้วพี่ก็คุยกับจิตวิญญาณที่แฝงอยู่ในร่างกายน้องนะพี่บอกว่าวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแล้วพี่จะพาเขาไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะเขาก็โอเคแหละพี่ก็ขนลุกทั้งตัวแหละโอเคนะก็เดี๋ยว ก็เบื้องต้นก็เท่านี้เนาะเดี๋ยวมาทำพิธีมีพระประธานนะที่บ้านอ่ะสักองค์ไหมพระอะไรก็ได้ เดี๋ยวพ่อหยิบให้หน่อย เดี๋ยว จะให้จุดธูปบอกกล่าวนะ
ปิดพัดลมก่อนผม
ดีแล้วล่ะพี่ก็ไม่เคย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
นั่งก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยวฟังพี่เขาบอกยังไงก็ทำตาม ก่อนลูก
ก็ถ้ามีผู้ชมทางบ้านนะครับที่มีปัญหานะเกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับอย่างเงี้ยอธิบายให้ใครฟังไม่ได้นะติดต่อมาที่เพจระดับปราบผีนะดาบยินดีไปช่วยทุกคนเลยนะถ้าดาบว่างจากเวรอะ
นี่
ดาบจะไป ให้ทุกเคสนะ ถ้ายังไงก็แชท inbox มาพูดคุยก่อนก็ได้นะมีปัญหาอะไรว่าเคสเนี้ยมันใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวดาบอะดูได้ไม่ต้องดาบไม่ต้องไปถึงที่หรอกดาบดูผ่านรูปภาพอะดาบสื่อได้ว่าเคสเนี้ยมันเป็นจริงเคสเนี้ยมันไม่ใช่คิดไปเองอะไรเงี้ยเนาะ ถ้ามีก็ส่งมากันนะครับครับ เปิดก็ได้เปิด
ระหว่างรอค่ะระหว่างรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็มาช่วยแหละแล้วเดี๋ยวพี่ช่วยเสร็จอ่ะแล้วถ้ามันเปิดเทอมอ่ะไปโรงเรียนด้วยนะเนาะไปเรียนอาวุธปวชปวสนะเพื่อที่จะไปทำงานต่อนะในอนาคตอ่ะเนาะ
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดนะ ไม่มีรูปพระพุทธใช่ไหม พระพุทธอ่ะ
มีแต่
มีไหมพ่อมึงอ่ะ
มี
พระพุทธเหรอ
พระพุทธก็คือพระประธานอ่ะ
ไม่น่าจะมีมั้งยังไงอ่ะ
สักอย่างได้ไหม
ได้ครับ ตอนแรกก็จะกะติดเอาติดมาด้วย เป็นไงอยู่ที่นี่เป็นไงบ้านก็โอเคเนาะ แต่ก่อนผมเคยมาตรวจที่นี่นะ
โอเคไหม ที่บ้านเราโอเคไหมคะ
ที่ หน้าป้อมอ่ะเป็นสายตรวจอยู่ตรงตู้เสาธงนะมันเขตรับผิดชอบที่นี่ด้วยก็เลยก็มาตรวจอยู่แต่ก่อนก็ยาเยอะ
แล้วในบ้านนี้มันเป็นยังไงมั่ง
อ๋อเดี๋ยวดูให้เนาะเดี๋ยวทีละอย่างเนาะ
ดูให้หน่อย
เดี๋ยวจะเอาของจิตวิญญาณคนน้องออกเนาะไม่กลัวพี่นะเนาะโอเคนะ อ่ะลองโดนตัวกันหน่อยดิอ่ะจับมือกันหน่อยดิเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะ เป็นไรไหม
ไม่
ไม่เป็นไรนะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
โอเค มาคุยกับเขารู้เรื่องแล้วว่าเขาจะออกอ่ะก็เลยไม่ได้มา ขัดขืนแล้ววิ่งมา ขัดขืนมาก
ญาติทางพ่อเหรอ
อืม
ทางตาเหรอ
ทางไม่ใช่พ่อเขา
เป็นพระอะไร
ทางพ่อเขา
ไอ้แทนน่ะนะ
อืม
ไม่
เขาอยู่ที่ไหน
ไปแล้ว
อยู่แถวศรีสะเกษไง
อืม
แทน ทางประโคน
อันนี้อะไรพระเหรอ
สยามเทวาธิราช
ที่แทนเนี่ย
เอาไปแช็คมา
พ่อมึงไปใช้กัน
นี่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  นี่ผม
คนอีสานก็เรียกว่าผีปอบนะ แต่ก็คือผีนี่แหละ
ก็มีญาติทางแม่เป็นอยู่
อ๋อ
มีอยู่ทีนี้
หายยังล่ะไม่หายเดี๋ยวผมช่วยได้นะ เอารูปมาให้ผมดูก่อนก็ได้ว่าใช่จริงหรือเปล่า
คือ
ถ้าเขาเป็นอยู่แล้วถ้าเขาไม่ปกติอ่ะบอกผมนี่เดี๋ยวผมช่วยให้ อ่ะ เดี๋ยวน้องหาทูปไปดอกนึง บอกกล่าวผีหรือจิตวิญญาณที่อยู่ข้างในเนี้ย
อธิษฐานลูกอธิษฐาน
นะคุยเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวพี่อ่ะจะมาช่วยแล้วให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะออกจากร่างกายหนูซะหนูจะได้ใช้ชีวิตปกติสักทีเนาะ พูดเลยพูดเสร็จแล้วก็มาปักตรงนี้นะ
พูดพูดเลย
พูดเสร็จแล้วก็ปักแล้วพูดแล้ว
พูดยัง พนมมือด้วย พนมมือนั่งดีๆพนมมือ
อันนี้เอาไป ปักตรงหน้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ จะทำน้ำมนต์ให้ เรียนจบม.3 แล้วเหรอใช่เปล่าไม่ต้องพนม
จ้าสะดวก
จ้ะ
อ๋อนี่จบม.3 แล้วเนาะเดี๋ยวถ้าเป็นปกติก็ไปเรียนต่อเนาะปวชก็ได้ปวส ก็ได้มีอาชีพ ลพบุรีโรงงานเยอะ สวดมนต์เป็นไหม สวดมนต์อะอรหังสัมมาอะไรเป็นปะ
สวดมนต์ลูก
สวดเก่ง
ได้เป็นไหมคะสามจบ
เป็นเนาะ จบเดียวนะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาเอา
แป๊บนึงนะเดี๋ยว
นั่งดีๆลูก นั่งดีๆ
คนละ3ดอกนะอ่ะถือแล้วก็ สวดมนต์เลยอรหังสัมมานั่งข้างล่างก็ได้
เอามาลูกนั่งข้างล่างสวดมนต์ลูก
จับพระไว้ด้านซ้าย
นะโมเลยนะ
สวดเลย
ท่องเลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
สวดแล้วนะแล้วก็ นึกถึงบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะแล้วก็นึกถึงพระพุทธเจ้านะเดี๋ยวท่านจะช่วยนะ สวดเลยสวดในใจก็ได้สวดเสร็จแล้วก็ปากไปนะ แต่พี่ทำน้ำมนต์
สวดยัง
ยังไม่สวดเลย
สวดยัง สวดยังจ๊ะ
เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่
พนมมือ
เดี๋ยว ผมจะเข้าฌานนะครับแล้วเอามือไม่ต้องเอาเท้าลงมาแล้วผมจะเข้าฌานนะครับแล้วก็จะอุทิศส่วนกุศลนะให้กับจิตวิญญาณที่แฝงอยู่ในร่างกายของเด็กคนนี้นะ จะนำทางให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ มีขันตักน้ำไหม
ขันน้อย
แก้วก็ได้
แก้วแก้ว
แก้วหลังบ้านนะลูก
ต่อจากนี้จะไม่ได้ยินใครคุยในหัวแล้วนะ เดี๋ยว ลองดูแล้วกันนะเดี๋ยวพี่ไปแล้วก็ จะไม่มีใครมากวนแล้วล่ะ ไปละ ก็เดี๋ยวอะไรที่มันมีเหตุการณ์อะไรที่เล่าให้ฟังนะก็จะไม่มีแล้วเดี๋ยวแม่คอยสังเกตดูแล้วกันนะ อ่ะ ดื่มเลย กินได้กินเลย
หมด
กินเลย โอเค อันน้ำมนต์เนี้ยเดี๋ยว น้ำมนต์นี้ก็เก็บไว้กินได้นะครับ คลิปมาไม่ทันแน่ อ่ะไม่มียางไหม
ยัง
รัด
ยางรัดผม มากระจก
ไอ้อ้อมอาบ มันเอาอาบ
น้ำอันเนี้ยเก็บไว้ให้น้องทานได้นะ เก็บไว้ทำอะไรก็ได้นะ อะไรครับ พี่พงษ์น้ำมนต์ให้หน่อยนะ พนมมือนะ พนมมือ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 
นม
นะ
เพียง ไปออกไปออกไป
ออกไปแล้วนะ ปกติแล้วนะ อย่าไปคิดมากนะ อะไรก็ เรียบร้อยแล้วโอเคก็ เดี๋ยวค่อยคุยต่อก็เดี๋ยวคุยกับแม่ผมนั่งเนี่ย ก็ ครับก็เคสนี้ก็ เคลียร์ให้ไปแล้วนะครับก็ได้ส่งจิตวิญญาณที่แฝงอยู่ในร่างกายของน้องนะไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย ให้คนในบ้านนะคอยสังเกตแล้วกันว่าจริงหรือเปล่าว่าออกไปยังอาการที่เขาลุกขึ้นมาตอนกลางค่ำกลางคืนที่มาจ้องหน้าจ้องตา ก็จะไม่มีแล้ว เนาะ ก็คอยดูไปเรื่อยๆส่วนน้ำมนต์เนี้ยก็ให้น้องเขาดื่มเรื่อยๆก็ได้ นะ ก็เสกให้แล้ว ก็ถ้ามีอะไรก็ติดต่อไปแล้วกันเนาะก็เคสนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากไว้เท่านี้แล้วฝากติดตามช่องในดาบปราบผีด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็วันนี้ก็สวัสดีครับ ครับผมถ้า ผู้ชมทางบ้านหรือ FC ทางบ้านนะครับมีเรื่องราวประมาณว่ามีผีแฝงหรือจิตวิญญาณแฝงในร่างกายของคนใกล้ตัวหรือคนใกล้ชิดนะครับเราติดต่อมาเพจที่เพจนายดาบปราบผีเลยนะเดี๋ยวนายดาบปราบผีจะช่วยดูให้นะว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะคือนายดาบเป็นห่วงในกรณีที่มันเป็นเรื่องจริงนะคือถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อคนที่โดนแฝงนะคือเขาอาจจะคิดสั้นคิดฆ่าตัวตายอะนะคือจิตของเขาอะมันไม่ปกติแล้วนะมันจะโดนจิตของผีเนี่ยเข้ามาครอบงำนะเนี่ยนายดาบเป็นห่วงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนายดาบเพิ่งเคยดูข่าวในช่องไทยรัฐทีวีนะ ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะโดนผีคุณไสยอ่ะนะทางเขมรอ่ะแล้วเขาก็ไปหาหมอไปหาพระอะไรเงี้ย แต่ไปหาหมอคนหนึ่งเนาะหมอชื่อดังคนหนึ่งอ่ะเขาก็สัมผัสไม่ได้นะแต่พอนายดาบมาดูข่าวทางช่องไทยรัฐย้อนหลังอ่ะนายดาบรู้สึกเสียใจเนาะถ้ามาหานายดาบนายดาบก็จะรู้ว่าเป็นผีคุณไสยอ่ะแล้วนายดาบจะแนะนำไปยังสถานที่หนึ่งเนาะที่สามารถช่วยได้เนาะก็จะได้ไม่มีเกิดการสูญเสียเนาะนายดาบฝากด้วยนะอ่ะแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ